สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงโปรแกรมที่ใช้กับ UPS นะฮะ เพื่อบันทึกค่าเซตค่าต่างๆ การแจ้งเตือนต่างๆนะฮะ SOFTWARE ที่เราใช้ตอนนี้ของ CBC จะเป็น UPSsmart นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้สามารถ download แล้วมาลงตามที่ผมทำในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ หลังจาก download เสร็จแล้วให้เราแตกไฟล์ออกมานะครับ มันจะเป็นไฟล์ WinRAR ให้เราแตกไฟล์ออกมาแล้วคลิกไฟล์ Setup ของ UPSsmart ขึ้นมานะฮะ ให้กด Accept แล้วก็กด Next หลังจากนั้นก็ให้กด Finish ครับ เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์และ UPS ด้วยนะฮะ หน้าตาของ SOFTWARE ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีในเรื่องของมิเตอร์ด้านบน สี่ อัน แล้วก็มีกราฟตรงกลางนี่คือเป็นกราฟของไฟ Input นะฮะ ส่วนแถบสีน้ำเงินด้านล่างตรงๆนั้นเป็นแถบของแบตเตอรี่โวลต์แบตเตอรี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ Input ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ Output เท่าไหร่ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่กี่โวลต์นะฮะ ด้านบนมิเตอร์ตัวแรกเป็นมิเตอร์แจ้งของโหลดนะครับว่าตอนนี้เราใช้โหลดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเครื่องมิเตอร์ที่สองคืออุณหภูมิเครื่องตอนนี้อยู่ สามสิบสี่ มิเตอร์ที่สามก็จะเป็นแบตเตอรี่ capacity นะฮะ ก็คือแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ความถี่ฝั่ง Input คือมิเตอร์สุดท้าย ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะฮะ สังเกตมิเตอร์ตัวแรกตอนนี้ที่มันขึ้นอยู่ ร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราใช้โหลดเกิน ตอนนี้ UPS ก็จะมีเสียงร้องเตือน เราต้องปิดโหลดหรือว่าปิดอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ออกไปเพื่อให้ UPS กลับมาทำงานปกตินะครับ ที่มิเตอร์มีอยู่ สี่ ตัวก็จะมีแจ้งถ้าอุณหภูมิเกินก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่าเป็นสีเปลี่ยนไปสีเหลืองสีส้มเหมือนกับที่ overload ขึ้นนะครับ Rate View ก็จะเป็นการบอกว่าตอนนี้เป็น UPS ประเภทไหนใช้ไฟอยู่ในโหมด ตอนนี้ใช้เป็น line mode อยู่ก็คือไฟขาเข้ายังปกติอยู่นะฮะ เราสามารถเซตค่าต่างๆได้ในแท็บแรกจะเป็นเซตค่าของโปรแกรมนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการให้โปรแกรมเปิดขึ้นมาพร้อมกับ Windows ก็ให้ติ๊กถูกไว้นะฮะ แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมกับที่เรา boot Windows เข้ามา Windows ปุ๊บโปรแกรมก็ขึ้นมาปกติ แล้วก็ Pop up มันก็จะพักหน้าจอลงไปที่มุมขวาของของตัว Windows นะครับ สามารถแจ้งปิด Warning ก็คือเมื่อแจ้งเตือนแล้วเนี่ยปิดไปเลยหนึ่งนาที ก็ไม่ต้องเตือนตลอดก็ได้ เราสามารถแจ้งตั้งค่าได้นะฮะ แล้วเราตั้งในหมวดของ Shutdown เราสามารถตั้งได้ว่าถ้าไฟดับหรือว่า Main Fail เนี่ยให้เราปิดวินปิด Windows เราเนี่ยปิดคอมพิวเตอร์เราภายในกี่นาที หรือว่าแบตเตอรี่ low แล้วเนี่ยให้ปิดคอมพิวเตอร์เราภายในกี่นาทีนะครับ แล้วก็ตั้งโหมดได้ว่าให้เราปิดคอมพิวเตอร์ได้ให้ปิด UPS Output ได้ แล้วก็ในส่วนของ time to shut down โอ เอส before UPS turn off นั่นคือ ปิด UPS หลังจากปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้วกี่นาทีนะครับ เราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนไปที่อีเมลเราได้ เอส เอ็ม เอส ก็การแจ้งเตือนเหมือนกันกับอีเมล แต่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นต้องมีซิมการ์ดหรือว่า cellular หรือระบบเกี่ยวกับมือถือหรือเครือข่ายพวกนี้นะครับ เหมือนโมเด็มนะฮะ Battery Remind ตัวนี้แจ้งเตือนว่าเราใช้ UPS ตัวนี้มากี่ปีแล้ว หรือว่าต้องติดตั้งเมื่อไหร่อะไรยังไง ให้เตือนเราด้วยเพื่อจะได้ maintenance หรือว่าดูแลรักษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าว่าเราเซตค่าเซต UPS ตัวนี้ติดตั้ง UPS ตัวนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ เป็นรุ่นอะไรกี่ เค วี เอ แบตเตอรี่กี่แอมป์อะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถเซตค่าได้ Log file ตอนนี้ Event Log ก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติอะไรก็แล้วแต่ UPS จะส่งสัญญาณเพื่อมาที่คอมพิวเตอร์ให้บันทึกค่าว่าตอนนี้ Supply Fault หรือ Supply Normal หรือ UPS ไม่ได้ต่อ Connect อยู่สาย ยู เอส บี หลุดหรืออะไรพวกนี้มันก็จะมีแจ้งบอกเมื่อกี้ก็จะมีเป็น นับถอยหลังหรือว่าตั้งค่า shutdown ก็จะมีค่าต่างๆบอกนะครับ ในส่วนของ Data Log ก็จะมีเป็นบอกว่าวันที่นี้เวลานี้เนี่ย Input มาเท่าไหร่ Output มาเท่าไหร่ แล้วก็ความถี่ฝั่ง Input Output อุณหภูมิ แบตเตอรี่นะฮะก็คือสิ่งที่เราควรจะรู้มันก็จะถูกบันทึกไว้ใน Data Log นั่นเองนะครับ เราสามารถเซฟหรือว่าเอาไอ้ค่าต่างๆ พวกนี้เซฟมาเป็นไฟล์ text หรือว่าไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆได้ หรือสั่งปริ้นออกมาเป็น paper เลยก็ได้นะครับ ในตัวอย่างอย่างที่ผมปริ้นก็คือจะปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ เพื่อเป็นไฟล์ให้ดูว่าหน้าตาของไฟล์ที่เราได้เนี่ยก็จะประมาณนี้ ตารางที่เห็นอยู่ก็มีวันที่เวลา Input Output ประมาณนี้นะครับ Control ตรงนี้เราสามารถเซต เพื่อ test นะฮะ อันนี้ในส่วนของ Control ก็คืออทดสอบ UPS ตรงนี้เราทดสอบแบตเตอรี่ก็คือเราตัดไฟขาเข้าฝั่ง Input นะครับ เพื่อให้จ่ายกับแบตเตอรี่ แล้วก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมา ไม่ว่าไฟจะดับหรือว่าเราจะ test เนี่ย มันจะขึ้น Pop up แบบเดียวกันคือ Supply Fault นะฮะ ก็คือไฟฝั่ง Input เนี่ย ไฟที่จ่ายมามันผิดปกติ แล้วก็เริ่มนับถอยหลังที่ ห้า นาทีนะครับ เราสามารถ cancel การทดสอบได้ cancel test ได้ แล้วก็ปิดเสียงร้องเตือนได้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ test มี shutdown UPS อะไรพวกนี้ก็มีตั้งค่าได้หมด ในส่วนนี้เป็นส่วนของสเปค ของ no load shutdown โหลดต่ำสุดที่เท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ หรือว่าเราจะให้ shutdown ที่เท่าไหร่ เวอร์ชันของโปรแกรมคือเวอร์ชันสองจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้เป็นของบริษัทของโรงงานเลย หน้าตาของกราฟิกที่แสดงปกติก็จะประมาณนี้ bypass ไปที่ output นะครับ แล้วก็ชาร์จที่แบตเตอรี่ นี่ผมกด test ให้ดูเพื่อให้ให้ดูว่าถ้าไฟดับเนี่ย สัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปที่อินเวอร์เตอร์เพราะใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้วมีการนับถอยหลัง เพราะว่า อันนี้นับถอยหลังที่ ห้า นาทีนะครับ ไฟจ่ายกับแบตเตอรี่ ในส่วนที่นับถอยหลัง ห้า นาที เพราะว่าเราเซตค่าในโหมดในในเมนูของ shutdown ไว้ ถ้าหากว่า Input หายไปหรือว่า Main Fault เราให้ UPS เนี่ย shutdown คอมพิวเตอร์ภายใน ห้า นาที และ หนึ่ง นาที หลังจากนั้น หนึ่ง นาที UPS ก็ดับไปนะครับ SOFTWARE ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ